สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นำเสนอ เมนูทอดหมูเนื้อแดงค่ะ เห็นบ่เนื้อแดงในซื้อมางามงามค่ะพี่น้องค่ะ งามบ่นี่นิ่มนิ่มเด้อเนื้อทำหมูเนื้อแดงทอดนะคะ เพื่อนๆ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ มาดูวิธีทำกันค่ะ หมูเนื้อแดงเมื่อกี้ก็ถูกชำแหละแล้วนะคะ ถูกชำแหละแล้วก็เราก็มาหมักเครื่องกันค่ะ นี่คือหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ หมักเรียบร้อยแล้วค่ะ หมักค้างคืนไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นนะคะ เรามาทอดกันเลยค่ะ พี่น้องค่ะ มาดูวิธีทอดกันเลยค่ะ หมักก็จะใส่รสดี ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำไปนิดนึงค่ะ อย่าให้เค็มนะคะ เค็มแล้วไม่อร่อยค่ะ มาดูวิธีทอดกันเลยนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะ พี่น้องค่ะ มาทอดกันเลยค่ะ น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ น้ำมันของเราก็เริ่มร้อนแล้วมาทอด เป็นหมูเนื้อแดงนะ ไม่ใช่หมูสามชั้นค่ะ เนื้อสันค่ะ เนื้อสัน เนื้อสวยสวยมาทอดกันเลยค่ะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะยายไก่ก็หมักเครื่องไว้แล้ว ใส่ให้หมดนี่เลย ใส่ให้หมดนี่เลย กระทะลูกใหญ่อยู่ขี้เกียจทอดหลายรอบนะคะ ใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมดเลย ไม่นานไม่นานเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเกลี่ยๆให้มันเสมอกันอ่ะใบผักชีล้อมติดมาทอดหมูเนื้อแดงกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยมากนะคะ หมูเนื้อแดงทอดค่ะ เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็สุก ไม่นานเกินรอ มาดูวิธีทอดกันเลยค่ะ หมูของเราก็ทอดกลับนะคะ กลับด้านค่ะ กลับด้าน เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ อีกแป๊บเดียวนะคะ อีกแป๊บเดียว ทอดหมูค่ะ ทอดหมูเด้อพี่น้องจ๋ามาทอดหมูน้ำกันเด้อ เดี๋ยวก็เหลืองแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เหลืองแล้วนะคะ ของเราเหลืองที่แล้วนะคะ เราก็ออกใส่กระชอนค่ะ สุกเหลืองได้ที่แล้วค่ะ มาเพื่อนๆ มาเอาข้าวเหนียวมากินด้วยกันค่ะ หาข้าวเหนียวมากินด้วยกันนะคะ กินกับหมูเนื้อแดงทอด มันเหลืองได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ พอแล้วค่ะ พอแล้ว สุกแล้วนะคะ เหลืองเราเด้อเหลืองแล้ว กินน้ำกันค่ะ หมูทอด หมูทอด ทอดหมูเนื้อแดงนะคะ อร่อยด้วยกันค่ะ